อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมา มาบอกนะครับ มาแนะนำหรือว่ามาให้ให้ความเป็นความรู้เล็กเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่สุกแล้วเนี่ยหรือว่าทุเรียนที่แก่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็ เราจะสังเกตได้เบื้องต้นเลยนะครับขอเข้าเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ก็เราสังเกตได้ใกล้เบื้องต้นก็คือตรงนี้ก็จะมีมีความเรียวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใหญ่พองออกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเอาเอามีดเอาด้ามมีดอะไรมามาเคาะเนี่ย นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็เสียงเนี่ยก็จะรู้มีมีมีลักษณะที่รู้สึกว่ามันจะกลวงกลวงนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่มันกลวงเนี่ยอันนี้คือเรนสุกนะอ่าเรนสุกเนี่ย มันจะกลวงกลวงเพราะว่าระหว่างเปลือกเปลือกกับเยื่อด้านในของมันเนี่ยมันมีมันมีระยะความห่างอยู่นะครับ มันไม่ได้ติดกันเหมือนเรียนเหมือนทุเรียนที่ยังยังอ่อนนะครับ ก็สำหรับทุเรียนที่ยังอ่อนอยู่นะครับ ยังอ่อนมากๆเนี่ย ถ้ารอมีดเอาไปด้ามมีดมาเคาะเนี่ยนะมันจะรู้สึกแบบแน่นๆนะแน่นๆ เพราะว่าเยื่อกับเปลือกด้านในเนี่ยมันยังเป็นมันยังเป็นอะไรนะมันอาจมันมันมันมีความติดอยู่นะมันติดแน่นกันอยู่ทำให้เสียงมันก็แน่นนะครับ นั่นคือวิธีการดูเบื้องต้นนะครับ วิธีการเช็คดูเบื้องต้นนะครับ